ไอเดียทร่วมสื่อสารประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตวันที่11ตุลาคม2556ชมการถ่ายทอดสดพิธีขึ้นบันไดมีดของสารเจ้าสามกองตั้งแต่เวลา20นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่องไอเดียทีวี c a b เค tv ทาง www.idea.tv8.com และสามารถรับชมผ่านทางมือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่นโดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไอเดียทีว ร่วมสนับสนุนประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์โดยบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดเทสโก้โลตัสสาขาภูเก็ตพนาสนคุ้มค่าหน้าอยู่อันดาโฟกัสแอดเวอรนติซิ่งโซลูชั่นร้อยแปดแมสเรดิโอไอเดียทีวี8และ